รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้ก็ยังคงนำเสนอข่าวสารนะคะ เรียกว่าตอนนี้นะคะในหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนค่ะ ก็เตรียมที่จะส่งเสริมในเรื่องของดิจิทัลต่างๆ หรือว่านวัตกรรมต่างๆนะคะ ให้คนไทยเราเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ประยุกต์ใช้กับอาชีพได้อย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ค่ะเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ไม่พลาดเช่นกันมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สร้างปรากฏการณ์วิจิตรห้าภาค at พิษณุโลก แต่งแต้มสีสันยามค่ำคืนของเมืองพิษณุโลก ด้วยเทคนิคแสงเสียงเทคนิคสมัยใหม่ ภายใต้คอนเซปต์เล่าขานตำนานเมืองสองแควเนรมิตเมืองพิษณุโลกริมฝั่งแม่น้ำน่าน และสถานที่สำคัญต่างๆ ให้สว่างเรืองรอง ด้วยการแสดงแสงเสียงสีสุดตระการตา เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทย ให้เดินทางมาสัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวยามค่ำคืน ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
สถานที่จัดงานไฮไลท์หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในพระราชวังจันทร์ริมแม่น้ำน่านนะคะ เป็นการสร้างไฮไลท์ให้เมืองพิษณุโลกนะคะ มีการเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงที่เป็น Green Season นะคะ สร้างการรับรู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์นะคะ โดยที่บริเวณพระราชวังจันทร์แห่งนี้นะคะ เคยเป็นพระราชวังของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
ไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวเด้ คำแรกติดใจ คำต่อไป สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
กระทรวงแรงงานผนึกเครือข่ายพันธมิตร เตรียมคนทำงานสู่อนาคต เปิดงาน Thailand Digital Employer Day สองพันยี่สิบสี่ ยกระดับแรงงานดิจิทัล ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย สู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน มีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน ภายในงานจัดเสวนาเรื่องอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยกับ เอ ไอ Literacy for All โดยผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ร่วมเป็นวิทยากร พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่เครือข่ายพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสี่ แห่งที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กระทรวงแรงงานเราได้ยกระดับเรื่องของแรงงานดิจิทัลเราก็มีการยกระดับมาโดยต่อเนื่องเราจะต้องเร่งยกระดับแรงงานให้เข้าถึงดิจิทัลให้ได้นะครับมั่นใจว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมีความพร้อมสำหรับการที่นักลงทุนจะลงทุนในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทยครับ
สภาผู้บริโภคอาเซียนบวกสามเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในเศรษฐกิจดิจิทัลและ เอ ไอ ประกาศจับมือทำ เอ โอ ยู รวมพลังเข้มแข็งเดินหน้าสู้ศึกภัยออนไลน์ปกป้องสิทธิผู้บริโภคระดับภูมิภาคเพื่อพัฒนาการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในแต่ละประเทศและเสริมสร้างศักยภาพเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเฉพาะคนไทยในช่วงสามปีที่ผ่านมาเฉลี่ยวันละเจ็ดสิบแปดล้านบาทจำเป็นต้องเตรียมพร้อมต่อการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของเทคโนโลยี เอ ไอ รวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ประเด็นที่เราจะทำงานเบื้องต้นเนี่ยก็คือการจัดการภัยทางไซเบอร์นะคะที่จะทำงานร่วมกัน ซึ่งอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ การให้ความสำคัญเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคมากแค่ไหน แล้วก็ความร่วมมือในการ พัฒนาศักยภาพ และรวมทั้งความรู้ให้กับเพื่อนในกลุ่มประเทศอาเซียนร่วมกันค่ะ
Craft Drink by ดีพร้อม ศาสตร์และศิลป์เครื่องดื่มไทยนำธุรกิจไกลสู่สากล เปิดงานอย่างเป็นทางการนำผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนทั่วไทย โชว์ศักยภาพเครื่องดื่มไทยรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บูธ ทั้งกาแฟ โกโก้ และสุราชุมชน สู่การต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเพิ่มโอกาสทางการตลาดระดับสากลในอนาคต พร้อมกิจกรรมภายในงานที่มีหลากหลาย การรังสรรค์เครื่องดื่มเมนูพิเศษ มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำของไทย ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กันยายนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
มีพืชอีกหลายอย่างเลยที่สามารถยกระดับราคาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟนะคะโกโก้รวมถึงสุราชุมชนค่ะสำคัญที่สุดที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะมีความตั้งใจโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทางดีพร้อมเนี่ยนะคะให้ความสนใจเป็นอย่างมากก็คือว่าสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรนะคะงานนี้เป็นจุดปล่อยของนะคะคิดถึงธุรกิจให้คิดถึงดีพร้อมค่ะ
ห้าบริษัทชั้นนำด้านไอทีโลกร่วมเปิดตัว แร็คคอป ดอท เอ ไอ แพลตฟอร์มอธิปไตยของปัญญาประดิษฐ์ครั้งแรกในไทย ช่วยธุรกิจทั้งรายใหญ่และผู้ประกอบการรายย่อยไทย ปิดจุดอ่อนเสริมแกร่งแข่งขันสู่เวทีโลกด้วย เอ ไอ ที่ปลอดภัยและเป็นอธิปไตยด้านข้อมูล ภายในงานจัดสัมมนาเรียนรู้เทคโนโลยี เอ ไอ จากผู้เชี่ยวชาญ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและปลอดภัยจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้ลงทะเบียนทดลองใช้ระบบแพลตฟอร์ม แร็คคอป ดอท เอ ไอ โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆอีกด้วย
ทางบริษัท Rackcop เขาเน้นในเรื่องของ Security ความปลอดภัย privacy ของข้อมูล แต่ เอ ไอ พื้นฐานเลยเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือประสิทธิภาพในการทำงาน อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของ เอ ไอ เพราะ เอ ไอ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของงานอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ คือเข้ามาช่วยทุกส่วนของชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจกับเขา เรียนรู้ลองใช้นะครับ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเปิดตัวกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายธุรกิจเกษตรแปรรูป five Day Trip Biz X ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อต้องการยกระดับสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกษตรกรไทย รวมทั้งชี้ช่องโอกาสทางธุรกิจสู่การขยายช่องทางการตลาดใหม่ และการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งในการร่วมมือกันพัฒนาและยกระดับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสู่ความยั่งยืนต่อไป ซึ่งกิจกรรม five Day Trip Biz X ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา มีผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมรวม ยี่สิบหก กิจการ ร่วมอบรมเวิร์กช็อปและศึกษาดูงานในประเทศ โดยคาดหวังว่าจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรไทยก้าวทันเทรนด์เกษตรยุคใหม่ พร้อมนำเทคโนโลยีนวัตกรรมไปปรับใช้ เพื่อปรับปรุงผลผลิตให้เกิดมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ที่มั่นคงระยะยาว ต่อยอดความสำเร็จจากผลิตภัณฑ์แชมพูลดการขาดหลุดร่วง และทรีทเมนต์บำรุงเส้นผม Moon Dance เปิดตัวผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดซอฟต์ผิว ใช้สารสกัดหลักจากธรรมชาติ ตอกย้ำความเชื่อของแบรนด์ที่ว่าธรรมชาติคือความงดงาม พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ อย่างเป๊กผลิตโชค อายนบุตร เพื่อเป็นตัวแทนของความใส่ใจดูแลสุขภาพผิว สั่งจองได้แล้ววันนี้ทุกแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมร่วมงานนะคะ แล้วก็หวังว่า Product เราจะเป็นที่ พอใจกับผู้บริโภคทุกคนนะคะครีมกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นทั้งเซรั่มและกันแดดในตัวค่ะ พี่เป๊กดูเป็นคนดูแลผิวอยู่แล้วค่ะ แล้วมั่นใจว่าพี่เป๊กเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ให้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Moondance ค่ะ คนไทยใช้ได้หมดค่ะ ไม่วอกแน่นอนค่ะ ฝาก Moondance Hya Plus Sun Sure Serum ด้วยนะคะ ขอให้ยอดขายปังๆค่ะ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่น้องชาวไทยของเราก็ยังคงได้รับประสบกับเรื่องของอุทกภัยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีกำลังหรือว่าไปใกล้เคียงกันนะคะ ก็สามารถจะไปช่วยเหลือกันได้นะคะ คนไทยเรามีน้ำใจกันทุกพื้นที่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ทางททบห้าเช่นเดิมกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีค่ะ